วิธีวัดมอสเฟตชนิด N Channel โดยมัลติมิเตอร์แบบเข็ม มีวิธีขั้นตอนอย่างไรมาดูกัน ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่ R คูณ1หรือ R คูณ10นำสายวัดสีดำสายวัดสีแดงมาแตะกัน ปรับ Zero Ohm Adjust ให้เข็มอยู่ตำแหน่ง0ส่วนใหญ่ขามอสเฟตขาที่ 1 นับจากซ้ายไปขวา เป็นขา gate ขา dead ขาซอสตามลำดับ ก่อนการวัดทุกครั้ง คลายประจุที่ขา gate ก่อนนะครับ มัลติมิเตอร์แบบเข็ม สายวัดสีดำมีศักย์เป็นบวก สายวัดสีแดงมีศักย์เป็นลบ ขา dead เป็นบวก ขาซอสเป็นลบขึ้น Infinity Trig on ขึ้น Infinity ขา dead เป็นบวก ขาซอสเป็นลบ วัดขึ้น 20 โอห์ม สถานะ on ขั้นตอนต่อไป เมื่อ trig off ขึ้น Infinity ขา dead เป็นบวก ขาซอสเป็นลบ วัดไม่ขึ้น สถานะ off mosfet ตัวนี้ใช้งานได้ มาลองวัดดูอีกตัว ขา dead เป็นบวก ขาซอสเป็นลบ ทดลอง trig on วัดได้ 0 โอห์ม มอสเฟตตัวนี้เสียลักษณะช็อตหรือลัดวงจร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง kata semi ด้วยนะครับ